iQOO Neo เจ็ด Pro เปิดตัวแบบ Global มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง และรองรับการชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ iQOO ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน iQOO Neo เจ็ด ที่ประเทศอินเดียนะครับ โดยโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มีความน่าสนใจอยู่พอสมควร โดยเป็นรุ่นที่มีการรีแบรนด์มาจาก iQOO Neo เจ็ด Racing นะครับ ที่มีการเปิดตัวในประเทศจีนไปก่อนหน้านี้ iQOO Neo เจ็ด Pro นั้นจะมีการขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง นะครับ พร้อมกับชิปเซ็ตตัวแยกที่สามารถเล่นเกมได้นะครับ และจะให้การเล่นแบบ smooth มากยิ่งขึ้น และสามารถที่จะดัน frame rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ต่อวินาทีด้วย แม้แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับจะเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ประจำก็ตาม โดยทำงานอยู่บนระบบ Funtouch โอ เอส นะครับ สิบสาม และ Android สิบสาม ด้วย iQOO Neo เจ็ด Pro นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว Full เอช ดี Plus ทั้งมีค่า refresh rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างที่สูงถึง หนึ่งพันสามร้อย นิต พร้อมกับมาตรฐานแสดงผลนะครับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วย สำหรับการถ่ายภาพนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ให้กล้องเซ็นเซอร์มาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ ของ Samsung จี เอ็น ห้า และ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล Macro สอง ล้านพิกเซล ในส่วนของกล้องหน้าเซลฟี่นะครับ สิบหก ล้านพิกเซล แบบเจาะรูครับ iQOO Neo เจ็ด Pro มีแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบการชาร์จไวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ และสามารถชาร์จแบตเตอรี่ ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงแค่ แปด นาทีเท่านั้น และยังมีระบบระบายความร้อนนะครับ Vapor Chamber เป็นระบบที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาใน iQOO นะครับ iQOO Neo เจ็ด นะครับ มีกำหนดการเปิดตัวและวางขายนะครับ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ โดยมี สอง สีให้เลือกครับ ได้แก่สีส้ม หนังวีแกนนะ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ในรุ่นเริ่มต้นคือ แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปีนะครับ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ ส่วนมือถือรุ่นนี้จะถูกนำเข้ามาวางขายในประเทศไทยหรือเปล่า อันนี้ต้องรออัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย